<Okay. S 2> ไม่ใช่อะกะเดี๋ยวก็ไม่ใช่ะ okay. Okay. Right. อะโอเคโอเคครับัดไปเลยครับมาย

אחרון okay. okay.